สวัสดีครับ เทปนี้จะพูดถึง bmx Complete ของค่ายจากเมืองโคโลนประเทศเยอรมนี นั่นคือ wethepeople รุ่นที่จะมาวิเคราะห์ในวันนี้คือรุ่น Crysis ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาขายในบ้านเราตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทครับ ซึ่ง wethepeople crysis ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกตามสีของเฟรมและขนาดความยาวของท่อนอนบนดังนี้นะครับ ก็คือมีสีเขียว ขนาดความยาวท่อนอนมี สอง ขนาดด้วยกันคือ ยี่สิบจุดห้า นิ้วและ ยี่สิบเอ็ด นิ้วให้เลือก ส่วนขนาดท่อนอน ยี่สิบจุดห้า นิ้วผมไม่แน่ใจว่าหมดหรือยัง ยังไงก็สามารถเช็คได้กับร้านค้าที่ผมให้ลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งนะครับมาในสีดำด้าน มีขนาดความยาวท่อนอนเดียวคือ ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับผม ทีนี้เรามาดูกันที่บุคลิกลักษณะของ wethepeople crysis นะครับว่าจะเป็นรถประเภทไหนจาก geometry ของเฟรม เริ่มจากองศาของท่อหน้า มีความชันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศา ส่วนความสูงของท่อนั่ง รุ่นที่เป็นความยาวท่อนอน ยี่สิบจุดห้า นิ้ว จะมี stand over หรือความสูงของท่อนั่งอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า นิ้ว และส่วนรุ่นที่เป็นท่อนอน ยี่สิบเอ็ด นิ้ว จะมี stand over อยู่ที่ เก้า นิ้วนั่นเอง ส่วนหางหลังหรือ chain stay จะมีความยาวอยู่ที่ สิบสามจุดสอง นิ้ว ซึ่งหมายความว่า wethepeople crysis จะเป็นรถที่แบบกลางๆครอบคลุมนะครับ ก็มากันในหัวข้อคุณภาพของวัสดุ ก็เริ่มกันจากเฟรมก่อนเลยนะครับ wethepeople crysis เฟรมเป็น Full Chromoly สี่หนึ่งสามศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ สามารถถอดหน่อเบรกออกได้เพื่อความสวยงามและความสะอาดตาถ้าไม่ติดเบรกหรือเล่นเบรก ส่วนฟีเจอร์พิเศษที่ให้มากับเฟรมตัวนี้นะครับ ก็มี Invest Catch Wishbone ซึ่งคุณสามารถจะพบได้กับเฟรมแต่งของ wethepeople บางรุ่น อย่างรุ่น Revolver เป็นต้นนะครับ ซึ่ง Invest Catch Wishbone นี้มันช่วยอะไรนะครับ ก็คือว่าตรงรอยต่อระหว่างท่อนั่งกับ Chain Stay เนี่ยที่เป็น Wishbone เนี่ยเขาทำตรงนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตรงหางหลังนะครับ ซึ่งเวลาคุณเล่นท่า หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สามร้อยหกสิบ ท่าหมุนตัวทั้งหลายแหล่เนี่ย เอ่อ มันจะเกิดอาการเบี้ยวได้ช้ากว่าเฟรมชนิดอื่นๆ ที่ไม่มีการเสริมความแข็งแรงตรงนี้มานั่นเอง ฟีเจอร์พิเศษเหล่านี้นะครับ ก็จะพบได้อย่างตัวอย่างของเทปที่แล้วนะครับ ก็คือ Sunday ที่ให้ Wave Down Tube มานะครับ ส่วนของ wethepeople ตัวนี้ Crysis ก็มี Invest Cash Wishbone มาให้นั่นเอง ถัดมาเป็นตะเกียบนะครับ ตะเกียบก็เหมือนกันครับ เป็น chromoly ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน มี Offset อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งก็จะออกไปทางค่อนข้างไปเป็น street นิดนึงนะครับสำหรับตะเกียบ ส่วน stem ของ wethepeople crysis รุ่นนี้นะครับ ก็เป็น stem แต่งนะครับของ wethepeople เองนะครับ คือรุ่น Logic ผลิตจากการ ซี เอ็น ซี Machine มีลักษณะเป็นแบบ Front Load แล้วก็มีความยาว Offset อยู่ที่ สี่สิบแปด มิลลิเมตรครับ ก็จะขออธิบายนะครับ ความแตกต่างระหว่างการผลิต stem จากการ ซี เอ็น ซี และ Cold Forge ให้ฟังนะครับ ก็คือ การผลิตจาก cold forge เนี่ย คือคือคุณเอาก้อนอลูมิเนียมมาหนึ่งก้อนนะครับนึกภาพตามนะครับ เสร็จแล้วคุณก็เอาไปเข้าแท่นพิมพ์กับแม่พิมพ์นะครับ แล้วมันก็จะแท่นพิมพ์ก็จะกดนะครับขึ้นรูปเป็น stem ขึ้นมานะครับ ซึ่งพอได้เป็น stem ออกมาแล้วเนี่ยมวลข้างในของ stem เนี่ยมันจะหนาแน่นเพราะถูกการกดบีบหรืออัดเข้ามานะครับ ซึ่งจะทำให้ stem cold forge เนี่ยมีน้ำหนักมาก น้ำหนักเยอะนะครับผม แต่ก็ข้อดีของมันก็คือ cold forge เนี่ยแข็งแรงนะครับ เป็น stem ที่แข็งแรงทีเดียว ส่วน ซี เอ็น ซี เนี่ยก็จะต่างกันนะครับ เป็นการผลิตที่มีต้นทุนสูงกว่า ก็คือว่าเป็นก้อนอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ หนึ่งก้อน แต่ว่าตัดแต่งโดยการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ตัดแต่งจากด้านนอกโดยที่ไม่มีการไปกดหรือทับเนื้อของอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ เนื้อของ เอ่อ ซี เอ็น ซี มันก็จะเป็นเท่าๆกันหมดนะครับ จะมีความสม่ำเสมอเท่ากันหมด แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำหนักจะมีความเบากว่า cold forge stem พอสมควร อันนี้คือแบบคร่าวๆ ถัดมาจาก stem แต่งนะครับ รถระดับกลางของ Crysis นี่เริ่มให้ของแต่งมาบ้างแล้วนะ เห็นแล้ว stem หนึ่งชิ้นนะครับ ถัดจาก stem ครับเป็น Handlebar Handlebar ก็เป็น Full Chromoly เหมือนกันครับ สี่หนึ่งสามศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าตาเป็นแบบ สอง ชิ้นนะครับ มีความสูงอยู่ที่ยก เก้าจุดเจ็ด นิ้ว ความสูงสูงพอสมควรนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความสูงที่มาชดเชยกันกับ stem แบบ front load นั่นเอง ชุดคอมาในแบบมาตรฐานครับ Integrate Seal Bearing ส่วนระบบเบรกมาในแบบลูกผสมหรือลูกครึ่งนะครับ วันนี้ก็คือคันเบรกใช้ของซอโมโตซึ่งเป็นคันเบรกเกรดรถ complete ทั่วๆไปนะครับ ส่วน U เบรกที่ให้มาด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบว่าเกรดแอบแต่งนิดๆนะครับ ก็คือเป็นของ เอคลารุ่น Talon นะครับ หรือภาษาไทยเรียกตะลอนก็ได้นะครับ เบรก เอคลาตะลอนนะครับ ส่วนหลัก R และ R นะครับ มาในแบบ Pivotal ครับผม มาถึงใบจานนะครับ ก็ stem ยังให้ของแต่งมานะครับ ใบจานเองก็ของแต่งเหมือนกันครับ อันนี้เป็นใบจาน We the People รุ่นเดียวกับ stem เลยครับ คือรุ่น Logic ผลิตจากการ ซี เอ็น ซี นะครับ ของอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง มีขนาด ยี่สิบห้า ฟันนะครับ ของแต่งอีกแล้วนะครับ Crysis ตัวนี้ดีครับดี มาถึงขาจานนะครับ อันนี้ก็จะไม่ต่างกับรถระดับกลางหรือระดับพร้อมเล่นยี่ห้ออื่นหรือค่ายอื่นๆนะครับ เป็น standard เดียวกันนะครับ ก็คือเป็นขาจาน chromoly สาม ชิ้น แปด เขี้ยวนะครับ ความยาวขาจาน We the People Crysis ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรครับ ส่วนชุดกะโหลกก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับ ก็คือ Seal Bearing Mid บี บี แกน สิบเก้า มิลลิเมตรครับ ใบไดที่ให้มาเป็นของ A-Class Slash Nylon Plastic ก็เป็นแบบทั่วไป ยางนอกเป็นของ We the People Overbite นะครับ มีความกว้างอยู่ที่ สองจุดสามห้า นิ้ว เป็นแบบ Low พี เอส ไอ ครับ ขอบล้อก็มาในแบบมาตรฐานของรถระดับกลางนะครับ ก็คือเป็นขอบล้ออลูมิเนียม สอง ชั้นในแบบ pin มากันที่ดุมนะครับ เริ่มมาจากดุมหน้า ดุมหน้าเป็นแบบ Seal Bearing แกน Female ส่วนดุมหลังเป็นระบบ cassette Seal Bearing เก้า ฟันนะครับ We the People Crysis ตัวนี้เป็นระบบคาสเซ็ตเนาะ ทั้งดุมหน้าและดุมหลังนะครับ แถมตัวไนลอน hub guard มาให้ทั้ง สี่ ฝั่งเลยนะ แล้วก็ peg เนี่ยไม่ได้แถมมาให้ด้วยกับ hub guard นะครับผม และจะให้ hub guard มาเพื่อ สวนทางกันกับคิงอันนี้ wethepeople crysis ให้ hub guard แต่ไม่ให้ peg ส่วน King Switch ถ้าจำไม่ผิดเนาะใช่ Switch ให้ peg มาแต่ไม่ให้ hub guard เออเอากับเขา <laughs> โอเค เอาไปชิ้นสุดท้ายกันดีกว่านะครับ มาที่โซ่โซ่นะครับ เป็นแบบ standard ก็คือเป็นโซ่หนึ่ง speed มาในรหัส ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็จะแข็งแรงในระดับกลางๆนะครับ เหมาะสมกับรถระดับกลางกับระดับพร้อมเล่นแบบนี้แหละ ส่วนน้ำหนักนะครับ อันนี้น้ำหนักถือว่าโอเคนะ Crysis น้ำหนักคร่าวๆนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ กิโลกรัมนะครับ เกือบเกือบเกือบถึง สิบสอง แต่ไม่ถึงนะ ถือว่าน้ำหนักใช้ได้ครับ ดีทีเดียว ก็ไม่บ่อยครั้งนักนะครับ ที่ผมจะมองว่าจักรยาน Complete หรือ BMX Complete ของ wethepeople นะมีความคุ้มค่าน่าซื้อหรือน่าใช้ แต่ว่า wethepeople crysis รุ่นนี้นะครับ ขอเว้นไว้รุ่นแล้วกันนะครับผม ผมว่าโอเคนะครับ กับราคา สองหมื่นสี่พัน บาท ถึงแม้ว่าจะราคาสูงกว่า Sunday อี เอ็กซ์ และ King Switch ในเทปที่แล้วอยู่ สามพัน บาทก็เถอะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วผมว่าเป็นราคาที่รับได้นะครับผม คือครั้งแรกที่ผมมอง Complete ตัวเนี้ย Crysis ตัวเนี้ย คืออย่างแรกที่ประทับใจเลยคือความสวยของมัน เป็นรถ Complete ที่ดูสวยนะครับ รถ Complete อื่นๆผมดูแล้วก็แบบว่าดูแล้วก็เฉยๆนะ แต่ว่าตัวเนี้ยดูสวยนะครับ อย่างแรกเลย อาจจะเป็นเพราะความปราณีตของค่ายนี้นะครับ ซึ่งผมเคยพูดไปเมื่อเทปที่เป็นประวัติของ wethepeople นะครับ ก็ประมาณเนี่ยเกรดของ wethepeople นี่ก็คือประมาณแบบถ้าเทียบกับรถยนต์ก็เป็น Mercedes หรือ Audi อ่ะ อะไหล่ของ A-Class นั้นมีคุณภาพระดับ High End นะครับ ประมาณ Mercedes อะไรประมาณนี้แหละนะหรือ Audi นะประมาณนี้นะรถเยอรมัน ก็มีความปราณีตมีความสวย แล้วก็ฟีเจอร์พิเศษต่างๆที่ให้มากับเฟรมนะครับ รวมถึงของแต่งอย่าง stem และใบจานที่ผลิตจากการ ซี เอ็น ซี ซึ่งก็ช่วยสามารถทำให้น้ำหนักของรถเนี่ยเบาลงไปได้เยอะพอสมควรนะครับผม แล้วก็ส่วนอย่างอื่นที่เป็นฟีเจอร์อื่นๆของรถระดับนี้ก็คือมีครบถ้วนไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ มีความพิเศษขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีส่วนสูงทั้งแบบสูงกลางแล้วก็สูงมากด้วย เพราะว่ามีในแบบขนาดท่อนอน ยี่สิบจุดห้า และ ยี่สิบเอ็ด นิ้วให้เลือก ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะแฟร์นะครับ มีเล้งให้เลือกที่ดีทีเดียว เหมาะกับความสูงของคนไทย เทปนี้ก็นำ wethepeople crysis มาวิเคราะห์ให้ฟังกันเท่านี้นะครับผม ส่วนเทปต่อไปจะเป็นค่ายไหนรุ่นไหนยังไงผมเองก็ยังไม่ทราบนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากให้รีวิวรถค่ายไหนรุ่นไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมก็ไว้ค่อยพบกันในเทปต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้คงต้องขอกล่าวขอบคุณและกล่าวลาไปก่อน สวัสดีครับ